Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอสัมภาษณ์หน่อยแล้ว
เออ
Happy birthday นะคะ
Happy birthday นะคะ
อ่า
เออ อ่ะนี่อ่ะ
หวังสิ่งที่หวังไว้
อ่ะน้ำเงินน้ำเงิน
คุยด้วยหน่อย
ได้ได้เลยได้เลย
คุยหน่อยคุยหน่อยลูกคุยหน่อย
วันนี้ค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ
อ่ะ
เขินหน้าเขินหน้า
มามา
อ่ะ
<laughs>
น้ำเงินพูดถึงผลงานในวันนี้หน่อยลูก
เพราะวันนี้ค่ะ โอ้ยวันนี้ก็วันนี้พอใจนะคะแต่ว่า
อุ้ยหนูขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทีนึงอีกทีนึง
ตอนตอนแรก อ๋อสวัสดีค่ะ โอเค <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ช็อต feel แล้วหนึ่งบางกล้องโอ้ยขอโทษอ่ะ
ให้หนูถือได้นะ
อ่ะทุกคน
อ่ะ
ไป อ่าอู
เออ
อู
แรงเนาะแรงเนาะ
อูนี่อ่ะอูอยู่ข้างหลังนะคะทุกคนอูอูอ่ะน้องเงินพูดถึงผลงานวันนี้หน่อยค่ะลูก
อ๋อได้เดี๋ยวหนูถือให้หันมาทางนี้ เอาวันนี้ก็ภูมิใจนะคะเอ่อภูมิภูมิใจในผลงานตัวเอง แล้วก็ตอนแรกมีแค่ top เอ่อสิบก็พอแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น
อืม
top สิบแปดก็มีความแอบหวัง ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบอยากได้เอ่อของขวัญเป็นขวัญใจเชียงใหม่เป็นมงกุฎแต่ว่าไม่เป็นไรหนูก็แบบบอลไม่อยากฟังหนูพูดเหรอคะ <laughs> บอลไม่อยากฟังหนูตอบคำถามเหรอคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอ top สิบก็ได้เดี๋ยวไปตอบให้บอสฟัง
ยังมีอีกหลายรอบ
ใช่ค่ะรอบหมอลำก็ได้อะ <laughs> รอบห้องดำก็ได้ค่ะบอส
อ่ะ เอออ่ะแล้วรอบหมอลำเนี่ยเราเตรียมอะไรไปเพราะว่าเอาจริงๆอย่างน้อยอ่ะคือคนอื่นก็ต้องมีส่วนร่วมอ่ะเพราะว่า
นะคะ
ต้องไปเต้นกับเพื่อนอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะเรามันเป็น top สิบ Rising Star
เราจะเอาอะไรไปเป็นมีมไหมจะไปเชียร์เพื่อนเนี่ย
ก็
จะมีอะไรไปเป็นมีมไหม
หนูว่าทุกคนคงเดาได้อยู่แล้วหรือเปล่า
เออยังไงจะไปจะไปลุกพี่ดำอีกเหรอหรือยังไง
ลิเจลิเจ <laughs> เดี๋ยวจะไปเล่นลิเจ
เออ
<laughs> เฮ้ยมันมันง่ายเกินไปเปล่าก็ต้องรอดูค่ะ ต้องติดตามดูว่าน้ำเงินจะ cover เป็นใคร
อืม
รอได้เลย
แล้วฟิตความฟิตพร้อมไหมเพราะว่าคอนเสิร์ตเขายาวนานเลยนะ
โอ้พร้อมอยู่แล้วค่ะหนูสามารถเต้นได้สิบชั่วโมง
เป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงเลยนะเออ
หนูทำได้ หนูทำได้ หมายถึงว่าถ้าถ้าบอสถ้าบอสจะเปิดคอนเสิร์ตสิบชั่วโมงหนูก็เต้นได้ หน้าฮ้านมาเลยค่ะ
เออ
พร้อมน้ำเงินคนเดียว
น่าจะมีคนเอาของไปให้หน้าห้านอยู่นะ
เออ เออ
<laughs> จริงเหรอ มาเลย มาเลย มาเลยขอเสือค่ะ ขอเสืออันเดียวพอ
เอออยากจะตีลังกาเลยใช่ไหมเออ
ใช่ม้วนม้วนม้วน แบบพี่อิงฟ้าเลย จบให้มันจบ
อ่ะขอกำลังใจแฟนนางงามหน่อยลูก
<laughs> อ๋อได้เอ่อก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเงินด้วยนะคะมิสแกรนด์พัทลุงน้ำเงิน พี่ดำ อีกี้เอ่อน้องโฟกอะไรใดๆก็ตาม อาจจะอาจจะเป็นหนูรัตในอนาคตหรือว่า ซึ่งก็เป็นอยู่แล้วหน้าก็คล้ายอยู่ <laughs> แต่ยังไงก็ฝากเอ่อ support แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์แล้วก็ขอบคุณของขวัญวันเกิดวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ชาวด้อม donate เงินมาให้เยอะเลย มีเค้กก้อนโตวันนี้น้ำเงินได้เค้กก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตน้ำเงินเลย แล้วก็ได้ teddy bear ตัวใหญ่ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำเงินไม่สามารถตอบแทนอะไรทุกคนได้เป็นเงินทองหรืออะไร แต่ว่าน้ำเงินจะเอามงมาฝากทุกคนนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ